นี้กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับในข่าวเด่นประเด็นใต้นะครับจากการติดตามตลอดทั้งวันนะครับรวมถึงมีการถ่ายทอดสด
ค่ะ
ในการเลือก ที่นั่งประธานสภาผู้แทนราษฎรวันนี้นะครับติดตามมาตลอดทั้งวัน
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็ได้ครบแล้วนะครับนายวันมูหะมัดนอร์ มะทาเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับนายปฏิพัฒน์สันติพาดาเป็นรองประธานสภาคนที่1และนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองผ่านครับเป็นรองประธานสภาคนที่2วันนี้เองนะครับสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ 16 มีการประชุมนัดแรกโดยมีวาระพิจารณาเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรและเลือกรองประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับปรากฏว่าที่ประชุมมีมติเลือกนายวันมูหะมัดนอร์ มะทาเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรครับนายปฏิพัฒน์สันติพาดาเป็นรองประธานสภาคนที่1และนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานเป็นรองประธานสภาคนที่2นะครับทีนี้ไปดูประวัติของท่านวันนอร์ประธานสภานะครับโดยท่านก็ดำรงตำแหน่งประธานสภา1สมัยเมื่อปี 2539 ถึงปี 2543 ครับ เป็นรองนายกรัฐมนตรี1สมัยนะครับปี 2547 รวม 8 เดือนนะครับดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย1สมัยปี 2545 ถึง 2547 ครับ ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม 2 สมัยนะครับก็คือช่วงปี 2538 ถึงปี 2539 และปี 2544 ถึงปี 2545 นะครับดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ปี 2547 ถึงปี 2548 และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยจำนวน 2 เดือนนะครับปี 2537 เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งหมดเนี่ย 11 สมัยครับ
ค่ะสำหรับ รองประธานสภาคนที่1นะคะนายปฏิพัฒน์สันติพาดาอายุ 41 ปีค่ะเกิดเมื่อวันที่ 15 ตุลาคมนะคะ 2524 ในส่วนของการดำรงตำแหน่งเมื่อปีพุทธศักราช 2566 นะคะนายปฏิพัฒน์นั้นได้ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่ 2 สังกัดพรรคก้าวไกลเขต 1 จังหวัดพิษณุโลกนะคะได้หมายเลข 9 ค่ะเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 นะคะขออภัยค่ะโดยได้รับคะแนนเสียงนั้น 40,842 คะแนนนะคะมากเป็นอันดับหนึ่งทำให้นายปฏิพัฒน์นั้นได้เป็นสสสมัยที่ 2 ค่ะอาชีพเดิมนะคะเป็นสัตวแพทย์ค่ะและเป็นสสพิษณุโลกเมื่อปี 2562 เป็นสสพิษณุโลกในปี 2566 และเป็นกรรมการนะคะ บริหารพรรคก้าวไกล ในสัดส่วนของภาคเหนือ
ครับ
และก็เป็นรองประธานคณะกรรมาธิการ ในส่วนของการพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชนและการมีส่วนร่วมของประชาชนนะคะและก็พรรคที่เคยสังกัดนั้นเคยสังกัดพรรคอนาคตใหม่เมื่อปี 2562 และสังกัดพรรคก้าวไกลในปี 2566 ค่ะ
ส่วนตำแหน่งรองประธานสภาคนที่2นะครับนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานปัจจุบันอายุ 60 ปีครับเกิดเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2506 การดำรงตำแหน่งนะครับอดีตเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายเขต 5 เคยดำรงตำแหน่งประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี 2 สมัยเคยเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับแล้วก็เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรวม 4 สมัยครับและนี่คือโฉมหน้านะครับของ
ค่ะ
ท่านที่เป็นประธานสภาและก็รองประธานสภาผู้แทนราษฎรที่มีการเลือกไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ